เลยนะ น้องว่าน่ะพ่อก็รักเราสามคนเท่ากันนั่นแหละพี่อย่าคิดมากไปเลยนะ
จะไม่คิดมากได้ยังไงเล่าแต่วันนี้ ได้ข่าวว่าท่านพ่อเนี่ยจะกลับมาบ้าน
นึกว่าจะลืมซะแล้วแล้วพี่เขาเตรียมข้าวหรือยังอะ
ก็นั่นน่ะสิพี่สาวอีกคนนึงฉันไปไหนเนี่ยพี่เจ๊
ช้าทุกวันเลย
กับข้าวได้หรือยังเนี่ย
ว่าไง
กับข้าวกับข้าวมาหรือยัง
เสร็จแล้วโอ้ตายแล้วเรียกทั้งวันเลยอ่ะ
นี่ ฉันให้เตรียมตั้งแต่เช้าแล้วทำอะไรอยู่
นี่ไง เสร็จแล้วพี่ก็ออกไปเดินเที่ยวแถวนี้มาบ้างสิอยู่แต่ในครัวเบื่อ
เอามารอพ่อไว้เลยเดี๋ยวพ่อมาฉันไม่มีกินอีกแล้วน้ำไปไหนเล่า
เออ อ่ะเห็นไหม รีบเรียกเลยไปเอาน้ำเลย
พี่ยังไม่ได้เรื่องเลยช่างสติแล้วไปเอาน้ำก่อนเลย
ไปเลยไปเรียกกันถึงเลย
และเป็นเวลาเดียวกันกับที่สิงหานุวัฒน์ เดินทางมาที่บ้านของราชครูภูดอน
วันนี้ข้างในบ้านราชครูเงียบเหงาขนาดนี้ จะเข้าไปเลยก็แล้วกัน โอ้โห นี่ขนาดว่าราชครูไม่รู้ว่าเรานั้นมา ยังเตรียมสำรับกับข้าวไว้ต้อนรับ ถ้าหากว่าไม่กิน เดี๋ยวจะเสียน้ำใจราชครูกินซะหน่อย
เร็วสิพี่เดี๋ยวพ่อมา
เดินเร็วๆเข้าเดี๋ยวพ่อมาโดนว่าอีก เร็วเลย
นี่ใคร หยุดนะ ใครอะ เป็นใครเนี่ยเข้ามาบ้านฉันได้ยังไงนี่มันกับข้าวของฉันฉันทำให้พ่อฉันถ้าหากว่าพ่อมาเนี่ยไม่มีอะไรกินจะทำยังไงฮะพูดแล้วยังไม่หยุดอีกโถ่เฮ้ยไอ้คนไม่มีมารยาทพ่อแม่เขาไม่สั่งสอนสินะนี่ถ้าหากว่าอยากจะมีมารยาทเนี่ยฉันขอบอกเลยนะหากว่าเข้ามา
เออ ด่ามัน ด่าเยอะ
หยุดนี้
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยพี่ด่าเอง นี่คุณจะเดินเข้ามาเนี่ยคุณได้รับอนุญาตหรือยังขอใครหรือยังก่อนจะเข้ามาเนี่ยคุณรู้ไหมกับข้าวมันแพงแค่ไหน นี่ คุณมาทำแบบนี้กับฉันได้ไงคุณเป็นใครเนี่ยขออนุญาตหรือยังนี่ข้าวพ่อฉัน กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ อุ้ยอานันต์ถุงเท้าเหม็นมากนะปีนี้
ก็งานไม่มี
งานไม่มีนั่นแหละเขาต้องมีเวลาซักถุงเท้า
อ๋อ
ว่ายังไงเป็นใครมาจากไหนไม่ทราบฮะ
พวกเธอคงจะไม่รู้ ว่าข้านั้นเป็นใคร
ใครอ่ะ
ข้าจะแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จัก ข้าให้นามว่าสิงหานุวัฒน์เสด็จพ่อกฤษดา
จ้าวะ จ้าไปซะเยอะเลยอ่ะ
หม่อมฉันประทานโทษด้วยนะไหมคะ ที่หม่อมฉันทำไปเมื่อสักครู่นี้หม่อมฉันไม่ถือเลย
โอ้ยหยิบมีดนะ พระไทยเย็นๆไปคะพระองค์
คำขอโทษข้าไม่ต้องการสิ่งที่ข้าต้องการนั่นคือชีวิตของพวกเธอ
ตายแล้ว
และด้วยความที่พระองค์นั้นถูกอบรมเลี้ยงดู
หนีไปไหนนะ
ถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก จึงได้ไล่ทำร้าย ทัศนียาและทัศมาลี เป็นเวลาเดียวกันกับพี่สาวดาราวดีนั้นได้ยินเสียงของทัศนียา ร้องขอความช่วยเหลือ อะไรจะเกิดขึ้นท่านผู้ชมในท้องเรื่องบัลลังก์ทรราช
ช่วยด้วยช่วยด้วย สุริยา ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช้าก่อนเพคะ เกือบตาย ทรงได้โปรดก่อนเถิดเพคะ คว้ามีดคว้าไม้หมายจะเอาชีวิตของสองคนนี้ด้วยเหตุใดกันเพคะ
ที่เจ้ามาขวางหน้า อยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรกัน
ผู้หญิงสองคนนี้เป็นน้องสาวของหม่อมฉันเองดาราวดีเพคะ
เป็นน้องสาว
ใช่แล้วเพคะ
เพราะฉะนั้นต้องการอยากจะขอชีวิตของน้องสาวเธอหรือไง
ใช่แล้วเพคะพระองค์ท่าน
ข้าให้ก็ได้แต่ว่า เธอต้องยอมมาเป็นเมียข้าสิงหานุวัฒน์
พระองค์ท่านพูดอะไรกัน ล้อกันเล่นหรือเปล่าเพคะ พูดแบบนี้ไม่ได้นะเพคะแฟนของฉันบ้ากามากเลยอะ
สิ่งไหนที่จะเข้าสู่ของไม่ได้ดังกล่าวข้าจะทำลายมันเอง
เอาละครับชมบทบาทการแสดงของพระเอกตัวตึงบ้านไม้หอม น้องไอซ์อนันต์
ทำไมน้องไม่แต่งงาน อีกนานเท่าไร เจ้าของโสดความเศร้าให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา เดี๋ยวก็แก่เกินการ มันเหลือรูปงามเลยค่า ใครจะมาเมียงมองและมาเมตตาก็ไม่กล้ายอดยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวใจไปยมบาลสงสารคนซื้อสวรรค์เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดี พอ มาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ยอมเป็นเมียพี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย
และตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายไม่ใช่ใคร
หนีไปไหน